เรื่องเท่าเจ็ดหายในปางก่อนมีเมืองหนึ่งซื่อว่านาครจำปาในสมัยนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่สัตว์ป่านานาชนิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีเศรษฐีสองพอเมียที่กินดองคองเฮือนอยู่ห่มกันมาเป็นเวลาโดนนานแล้วแต่ยังบ่ท่านมีลูกไว้สืบสกุลมือหนึ่งสองพอเมียได้พากันเดินทางเข้าไปในป่าลึกได้ไปพบกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง สองผัวเมียได้พากันไหว้ขอพรอธิษฐานบนบานสารก้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นแล้วก็พากันกลับมาเฮือนเวลาผ่านไปบ่ดลเมียก็ได้ถือพาลูกขึ้นมาเมื่อวันเวลาครบเก้าเดือนทั้งสองก็ได้ลูกสมความปรารถนาแต่ลูกของทั้งสองผัวเมียนี่เป็นคนกินหลายผิดปกติโดยพิดแปลกจากเด็กน้อยทั่วไปจนแม่บ่มีนมให้กิน ได้ไปหานงมงัวมาให้ลูกกินแทนพออ่อใหญ่ขึ้นมาก็กินข่าวมือ้อละเจ็ดหวดัวเงินค่ำที่พ่อแม่มีก็เริ่มจะมดไปเพราะทั้งสองเอามาเลี้ยงลูกจนมดทั้งสองผัวเมียได้เอาเงินก้อนสุดท้ายไปซื้อปลามาหลายเกวียนแล้วเอามาเห็ดปลาแดกเก็บไว้ให้ลูกกินกับข่าวเวลาลูกกินข่าวแต่ละเทือก็จะกินปลาแดกจนเบิดเจ็ดหายพ่อกับแม่จึงเอือนลูกซายตนว่าเท้าเจ็ดหาย แต่ทั้งสองพ่อเมียก็เลี้ยงลูกชายตนที่กินลายแบบนี้มาเป็นเวลาหลายปีบ่ดนเงินคำากมดไปทั้งสองพ่อเมียจึงปรึกษาหาลือกันว่าจะหาวิธีกำจัดลูกคนนี้ทิมถ้าบ่กำจัดเท้าเจ็ดหายไปก็คงจะตายกันมดเมื่อนึ่งผู้เป็นพ่อได้ส่วนเท้าเจ็ดหายเข้าไปตัดไม่หาฟืนกะว่าจะให้ต้นไม้ร่มทับเท้าเจ็ดหายทั้งสองพ่อลูกจึงได้พากันเดินทางเข้าไปในป่า เพื่อตัดต้นไม้พ่อได้บอกให้ลูกายไซยบ้าไปหับต้นไม้ตอนมันสิลมจึงจะได้แบกกลับเงินเมื่อแบบไง,ไง่ายๆซึ่งลูกายก็เชื่อพ่อเพราะบอคิดว่าพ่อวางแผนขาดตนเมื่อพ่อตัดต้นไม้บดนต้นไม้ก็หักลงเท้าเจ็ดหายก็เฝ้าแล่นเข้าไปทาหับต้นไม้ที่กําลังจะหักลงเสียงต้นไม้ที่ลม้มลงดังสะนั่นวั่นไหวไปทั่วป่าแล้วก็ทับเอาเท้าเจ็ดหายจมลงที่ดิน ผู้เป็นพ่อเมื่อเห็นแบบนั้นแทนที่จะเสียใจแต่กลับหูซึกดีใจที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปตามที่วางแผนไว้คิดว่าคงเบิดเวรนเบิดกร,รมแล้วจึงได้ขออาหสิกรรมจากลูกแล้วก็เดินทางออกจากป่ากับมือเฮือนแล้วเล่าให้เมียฟังว่าต้นไม้ได้ร่วมถับบักเจ็ดหายตายไปแล้วแต่บุพเขฆาวก็เห็นเท่าเจ็ดหายแบกต้นไม้ใหญ่กลับมาเฮือนพ้อกับเอื้อนถามพ่อว่าให้เอาไปไว้บนได พ่อกับแม่หุดซึกตกใจหลายฟ้าบอกให้เท้าเจ็ดหเอาไม้ไปทิ่มไว้ยูทงองนาเพราะอยู่เฮือนบ่มีบนไว้เท้าเจ็ดหก็แบกไม้ไปทิ่มไว้แล้วก็กลับมาเฮือนของตนแล้วก็กินเข่าจนเบิดเจ็ดหวัวพร้อมกับประแดกอีกเจ็ดหทั้งสองผัวเมียก็ยังพยายามหาวิธีกำจัดลูกชายของตนอยู่ทุกมือมือหนึ่งเท้าเจ็ดหบอกกับพ่อว่าอยากได้แมวใหญ่มาเลี้ยงไว้ขี้ดิน ผู้เป็นพ่อก็คิดวางแผนกําจับเท่าเจ็ดหขึ้นมาทันทีจึงได้พาเท่าเจ็ดหเข้าไปในป่าเหลือแลบอกว่าสีพ่พาไปจับแมวตัวใหญ่ในป่าเมื่อไปหอดพ่อได้ซี่ให้เท่าเจ็ดหเบิงว่าแมวที่ลูกจากใดนั้นมันนอนอยู่ในถ้ำมันตัวใหญ่สีเหลืองสมมีลายสีดำแขวยาวเล็บแหลมคมลูกอยากได้จากตัวก็เข้าไปจับเอาเลยแมวที่อยู่ในถ้ำนั้นบ่ม,มีเจ้าของ ซึ่งความจริงแล้วอยู่ในธ้รมนั่นคือเสือเมื่อได้ยินแบบนั้นเท้าเจ็ดหายก็ได้เข้าไปในถ้รพอเท่าเจ็ดหายได้เห็นเสือก็ดีใจหลายคิดว่าสิไดแมวตัวใหญ่กลับมาเลี้ยงจึงได้เฝ้าโดดเข้าไปจับเสือแต่เสือก็บ่ยอมให้จับง่ายๆเท้าเจ็ดหายจึงได้ต่อสู้กับเสือเกิดเสียงสนั่นวันไหวไปทั่วป่าเมื่อผู้เป็นพ่อได้ยินเสียงก็คิดว่าลูกชายของตนคงบรอดแน่นอน จึงเฝ้านีกลับเมืองเฮือนไปบอกเมียคือเก่าว่าบักเจ็ดไห้ถึกเสือกินแล้วแต่บ่พ่อข่าวท้าเจ็ดไห้ก็ขี้เสือตัวใหญ่กลับเข้ามาในหมู่บ้านชาวบ้านพากันแตกตื่นวุ่นวายจนเครื่องไส้ในเฮือนซานเพพังเดือดหอนกันไปมดพ่อกับแม่จึงให้ท้าวเจ็ดไหเอาแมวกลับไปไว้ในถ้รคือเก่าท้าวเจ็ดไหก็เอาเสือเข้าไปไว้ในธรราคือเก่า สองพอมมียมดปัญญาที่จะหาวิธีกำจัดลูกคนนี้แล้วจึงได้บอกเท้าเจ็ดไหยให้พูว่าพ่อแม่เลี้ยงลูกบ่ได้แล้วถ้าลูกอยู่นีต่อไปก็มีแต่จะพากันอดตายพอให้ลูกไปไสซีวิตตามลำพังนีไปให้ไกลจากบ้านพอให้ขาดกันกับพ่อและแม่ตั้งแต่มือนีท้าเจ็ดไหมีอายุเพียงเจ็ดปีจึงได้กราบพ่อและแม่เป็นเถอสุดท้าย ่อนที่จะออกเดินทางพเนจรเข้าไปในป่าตามที่พ่อและแม่บอกเจ็ดไฮอาศัยกินแม,ม้ที่สั์ป่าก,กินเหลือเป็นอาหารกินน้ำตามหวยนองคลองบึงเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดในป่ามีมือหนึ่งเจ็ดไฮได้เดินทางผ่านป่าจนมาพบกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งในหมู่บ้านนั้นมีเด็กน้อยที่กินหลายคือกับเท่าเจ็ดไฮอยู่ผู้หนึ่งซึ่อว่าเท้าไผ่ห้อยหรือบักห้อยไผ่ ท้าห้อยไผ่มีพะละงกำลังเหนือคนทั่วไปคือกับเท้าเจ็ดไห่พ่อแม่จึงมักสีไซให้ไปตัดไม้ไผ่แล้วลากออกมาขายอยู่ทุกมือเวลาลากไม้ไผ่ออกมาก็จะลากเทื่อละลอยลำจึงเป็นที่มาของสื่อเท้าห้อยไผ่นั่นเองมีมือหนึ่งเท้าห้อยไผ่กำลังลากไม้พนนันนาเท้าเจ็ดไห่เท้าเจ็ดไห่เห็นแบบนั้นก็คุณซึ้แปลกใจหลายเพราะบัวเคยเห็นไผ แห้งหลายแบบนี้มาก่อนจึงได้เข้าไปเหยียบปลายไพ่เอาไว้เท้าห้อยไพ่กำลังลักไผ่อยู่นั่นก็พยายามออกแห้งดึงแต่เหตุจังไหนก็ดึงไพ่มาบได้จึงในแง่ไปเบิ่งอยู่ปลายไม้ไพ่แล้วก็เห็นเท้าเจ็ดหายกำลังเหยียบปลายไพ่ไว้อยู่ท้าห้อยไผ่ก็อยากให้หลายเลยห้องใส่ว่าให้เอาตีนออกเดี๋ยวนี้แต่เท้าเจ็ดหายก็บ่ยอมเอาออกทั้งสองจึงได้ต่อสู้กันเป็นเวลาโด่ง ท้าห้อยไพ่ก็บอกคยเห็นไพมีกําลังจะสู้ครับตนเองไดมาก่อนแต่สุดท้ายเท้าห้อยไพ่ก็ยอมแพ้เพราะสู่แหงของเท้าเจ็ดหายบ่ได้หลังจากนั้นทั้งสองได้นั่งโอบลมกันจนได้ตกลงเป็นพี่น้องกันเท้าเจ็ดหายบอกเท้าห้อยไพ่ว่าตนกําลังเดินทางออกไปแบบระเอจอนจรจึงชวนเท้าห้อยไพ่ไปนํเท้าห้อยไพ่ก็ตัดสินใจว่าสิไปน้ากันได้เอาไม้ไผ่ที่ตัดไว้นั่น ไปส่งกับพ่อแม่แล้วก็ลาพ่อแม่เพื่อออกเดินทางไปกับเท่าเจจไห้ทั้งสองก็ได้ออกเดินทางไปตามภูเขาลำนาวไพจนมาเมื่อหนึ่งทั้งสองได้มาพบกับเท่าห้อยเขียนที่กําลังลากเขกียนไปนลอยๆเป็นเด็กน้อยที่มีพลระ,ละกําลังหลายพ่อและแม่มักไส้ให้ลาวลากเขกียนคนเครื่องไปขายตามเมืองต่างๆเวลาลากเขกียนแต่ละเทือก็จะลากเท่อละลอย เมื่อเท้าเจ็ดหายและเท้าห้อยไพ่ได้มาเห็นก็หุ่ซึกแปลกใจหลายทั้งสองได้ดึงเกวียนเอาไว้จนลออเกวียนทั้งขบวนหยุดอยู่กับทีเท้าห้อยเกวียนก็พยายามดึงแหงขึ้นอีกแต่เกวียนก็บ่ยอมไปจึงได้เล่นไปเบิ่องยุดส่วนขบวนว่ามันติดอย่างอยู่พ่อมาเห็นเท้าเจ็ดหายกับเท้าห้อยไพ่ดึงเกวียนอยู่จึงเกิดควมอยังให้ขึ้นมาจึงได้เกิดการต่อสู้กันจนทั้งสามหมดแหง สุดท้ายเท้าห้อยเขียนก็สู่แหงของเท้าเจ็ดหาและห้อยไพ่บอดาย,ดยจึงยอมแพ้ทั้งสามคนในโอลมกันสุดท้ายก็ตกลงเป็นพี่น้องกันเพราะทั้งสามมอย่างหลายอย่างที่ค่ายคือกันอยู่เฮือนก็สร้างแต่ปัญหาเจ็ดหาจึงส่วนเท้าห้อยเขียนออกเดินทางไปนำกันเท้าห้อยเขียนก็ตกลงแล้วก็ลาเกเขียนไปส่งให้พ่อแม่แล้วก็ลาพ่อและแม่เพื่อออกเดินทางไปกบหมู่ ทั้งสามพี่น้องเดินทางบุกป่าผ่าดงไปตามภูเขาลำนาภไพกินมะกไม้ป่าเป็นอาหารไปป่าใดมะไม้ป่านั้นก็บ่เหลือไว้ให้ซั์ป่าได้กินเลยเพราะทั้งสามพี่น้องกินจนมดสามพี่น้องเดินทางไปหาแนวกินจนเข้าไปในเขตป่าดงดิบป่านั้นมีความแปลกประหลาดหลายอย่างต้นไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ซัดป่าก็มีแต่ตใหญ่มหึมาสามพี่น้องได้เดินเที่ยวป่านี้ ไปได้ระยะหนึ่งทั้งสามในภบกับแมงมุมหยักตัวหนึ่งเท่ากับสร้างแมงมุมหยักได้แล่นเข้ามหาทั้งสมพี่น้องแล้วก็เกิดการต่อสู้กันแต่บ่พอเท่าใดแมงมุมหยักนั่นก็ถือเท่าเจ็ดห้เตะจนไปติดไปลายไม้แล้วก็หนีไปในที่สุดทั้งสมพี่น้องเดินทางไปอีกจนพบกับแมงกินายหยกักพอทั้งสามพี่น้องได้เห็นขอ่บด้รู้ซึกงยานแต่อย่างไหนคิดแต่ว่า จะช่วยกันจับเอาแมงกีนายัยกมากินเท่านั้นเลยพาการแล่นเข้าไปจับเอาแมงกีน่ายัยกทันทีแต่บทันเข่าหอดแมงกีน่ายัยกก็โดดหนีไปทันทีขาของมันใหญ่หลายโดดเท่าน,นึ่งไกลครึ่งกิโลเมตรทั้งสามคนก็พากันแล่นไล่จับแมงกีน่ายัยกทั่วป่าจนสุดท้ายมันกน็หนีเข้าไปในหุ้งของมันเท้าเจ็ดหายจึงบอกให้เท้าห้อยเกลียนเข้าไปจับเอาแมงกีน่ายออกมาส่วนตัวเองสีดักถ่าอยู่ทางนอก เมื่อเท้าห้อยเขียนย่างเข้าไปในถ้ำหรือหูแมงกินายนั่นก็ถือแมงกินายหยักยันออกมาฟงขึ้นทองฟ้าไกลกว่าสากิโลเมตรเมื่อเท้าห้อยไพ่เห็นมู่ถือยันขึ้นฟ้าก็ฟ้าวแลนเข้าไปในถ้ำกะว่าสิจับขาแมงกินายเอาไว้เพื่อบ่ให้มันยันได้แต่บอสํำเร็จถือยันไปไกลสองกิโลคือกันฝ่ายเท้าเจ็ดไหเมื่อเห็นมู่ถือยันออกมาคือแนวนั่นเลยวางแผนไม่ว่า จะหาเวลาที่แมงกีนายนอนรับแล้วแล่นเข้าไปจับข,าเ,า,า,เา,ขาเมงกีนายไว้เท้าเจ็ดหายได้กอดขาเมงกีนายไว้แมงกีนายพยายามใส่ขาอีกข้างยันออกแต่เจ็ดหายกอดขามันไว้แน่ยันแนวไหก็ยันบ่ออกแมงกีนายหยักจึงยันแห้งขึ้นเรื่อยๆจนขามันลุดออกไปกับเท้าเจ็ดหายไปตกอยู่ไกลประมาณ1กิโลเมตรเท้าเจ็ดหายดีใจหลายที่ได้ขาแมงกีนายหยักมาแล้วก็แบกใส่หลัง เอินหาหมู่ทั้งสองแล้วพากันตั้งใจว่าจะพากันกินขาเมงกินายแต่ว,ว่าทั้งสามบ,บ่มีไฟในการเห็นอาหารถ้าสิก,กินดิบก็บอกล้าก,กินทั้งสามจึงแบกขาของแมงกินายไปนำโดยระหว่างทางนั้นก็พากันแน้มหาบ้านคนเพื่อสิได้เข้าไปขอไฟมาจี้ขาเมงกินายทั้งสามได้แบกขาแมงกินายอยากไปหอดพลันหินกลางป่า ทั้งสามกำลังเมื่อยกับการต่อสู้กับแมงกินัาแล้วตกลงกันว่าสิพากันนอนพักเอาแหงก่อนทั้งสมคนบ่งบอว่าบริเวณนี้คือเฮือนของนางหยักเถานางหยักมักจะแปลงกายเป็นคนเถามักจะออกมาดังไฟในตอนกลางคืนเพื่อลอกล่อให้คนที่หลงป่าเข้ามาหาแล้วก็จับกินเป็นอาหารในมื้อนั่นนางหยักเถาก็ออกมาดังไฟคือแต่ละมือทั้งสามพี่น้องก็แน้มไปเห็นไฟ ของนางยักเท่าเลยผ้ากันดีใจว่าจะได้ไฟมาจี้ขาแมงจินากินท้าห้อยเกวียนก็เฝ้าเข้าไปขอไฟนำนางยักทันทีเมื่อเท้าห้อยเกวียนไปหอดก็พบกับแม่เท่าผมงอกถือไม้คันเท่ายืนอยู่เลยเข้าไปขอไฟนำนางยักนางยักก็ตกลงทันทีแต่อ้อมกองไฟนั้นมีกับดักอยู่ทั้งหมดนางยักได้เกีียมไว้เพื่อจับสร้างหรือซัดป่ามาก,กินเป็นอาหาร เมื่อเท้าห้อยเกวียนย่างเข้าไปใกล้กองไฟคอกเล็กที่นงางหยักเทียมไว้ก็ตกลงมาขังเอาเท้าห้อยเกวียนไว้ห้อยเกวียนพยายามออกจากคอกนี้แต่เหตุดใดก็ออกบ่ได้เมื่อพ่อเท่าใดแม่เท้าคนนั้นก็แปลงกายเป็นหยกักแล้วมาจับเอาเท้าห้อยเกวียนไปขังไว้ในถ้ำรวมกับซั์ป่าที่นงางหยักขังไว้กินนางอยักกะว่าสิขังไว้กินเมื่ออื่นส่วนเท้าเจ็ดหากับเท้าห้อยไพ่ ถายยู่ดนบบเห็นมูกลับมาจึงบอกให้เท้าห้อยไพ่ไปตามหาเท้าห้อยเขียนเมื่อเท้าห้อยไพ่ไปฮอดก็เห็นกล่องไฟของใหญ่นั้นเลยคิดอยากจะจับเอาโดานไฟไปก่อนแล้วจึงไปเอื้อนหาเท้าห้อยเขียนแต่พอเท้าห้อยไพ่ย่งเข้าไปใกล้กล่องไฟกับดักที่นังหยักเกียมไว้ก็ตกลงมาขังเอาเท้าห้อยไผ่ไว้สุดท้ายเท้าห้อยไพ่พอถึงนางหยักจับมาขังรวมไว้กับเท้าห้อยเขียนและซัดป่าจำนวนหลาย เมื่อท้าวเจษหายเห็นว่ามู่ทั้งสองคนไปโดนแล้วยังบบทันกลับมาก็คิดในใจว่าคงจะมีภัยอันตรายเกิดขึ้นแน่นอนท้าวเจษหายจึงเฝ้าออกไปตามหามู่ทั้งสองคนทันทีแต่เจ็หายได้ค่อยๆย่างจอบเข้าไปเบิ่งอยู่ใกล้ๆของไฟท่านใดนั่นพ่อที่นั่งอยากเขียมไว้ก็ตกลงมาขังเอาเท้าวเจษหายไว้แต่ท้าวเจ็หายบ่พยาญามหนีคือมู่ทั้งสองเจ็หายยืนนิ่งสงบ เก็บแหงเอาไว้จนนั่งหยักย่างาเข้ามาแล้วก็ยื่นมือเข้าไปจับเอาเท้าเจ็ดหเพื่อจะเอาไปขังร่วมกับหมู่ทั้งสองคนนั้นเท้าเจ็ดหายก็ยอมให้จับไปในขณะที่นั่งหยักจับเท้าเจ็ดหายอยู่นั้นเจ็ดไหายได้ใส่แหงทั้งหมดที่มียื nh ่นมือไปหักนิ้วของนางหยกักจนกระดูกหักสองท่อนนางหยักก็เจ็บแหงฟาวปล่อยเท้าเจ็ดหทันทีเท้าเจ็ดหกับนางหยัก ต่อสู้กันเป็นเวลาโดนสมควรแต่สุดท้ายนางหยักก็สู้แหงของเท้าเจ็ดหายบ่ไรจึงยอมแพ้และยอมปล่อยหมู่ทั้งสองออกมานอกจากนั้นแล้วนางหยักยังคอเป็นลูกน้องของเท้าเจ็ดหายนำในข้ามคืนนั่นทั้งสามคนได้อาศัยอยู่ในเฮือนของนางหยักนางหยักได้เอาเนื้อซั์จำนวนหลายมาเห็ดอาหารสู่ทั้งสามคนกินพอฮอดมื้ออื่นเศร้าทั้งสามคนก็ขอลานางหยัก เพื่อออกเดินทางไปต่อซึ่งนังอยากได้บอกเส้นทางหายคับทั้งสามพี่น้องพ้อมทั้งมอบเครื่องวิเศษให้ติดโตไปนำเท้าห้อยเขียนได้หินไฟวิเศษที่สามารถเสกไฟได้ตามที่ต้องการส่วนเท้าห้อยไพ่นางอยากได้มอบมีดอิโตวิเศษให้มันสามารถขยายใหญ่ซํำใดก็ได,ได้แต่มันเบาคือกามีดทั่วไปส่วนเท้าเช็ดหานางอยากได้มอบกันทุนวิเศษให้ ท่านทุนนี่อยากจะยิงใส่อย่างก็ได้ตามใจหนึ่งเพียงแต่จมคาถาก็ยิงถือทุกอย่างที่ต้องการและขยาใหญ่สำหนก็ได,ได้เมื่อทั้งสามพี่น้องพากันฝึกจมคาถาและฝึกใส่ของวิเศษที่นางอยักให้มาจนสำนานแล้วเลยพากันกลาบลานงางหยักเพื่อออกเดินทางต่อไปทั้งสามพี่น้องมีความสุขหลายเพราะมีอุปกรณ์ในการดำรงซีบในป่ากกบมือ ทั้งสามพี่น้องมีอาหารการขินอิ่มท้องถุกมือทั้งสามพี่น้องเดินทางมาฮอดแม่น้ำใหญ่ขัางป่าตามที่นั่งอยากเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าไปฮอดแม่น้ำใหญ่แล้วให้พากกันข้ามแม่น้ำนี้ไปทั้งสามคิดว่าสิพากันออกแห้งแลนแล้วกระโดดข้ามแม่น้ำนี้ล้องเบิงซึ่งแม่น้ำนี้กว้างประมาณ1กิโลเมตรท้าวห้อยเขียนเป็นผู้ลองเบิงก่อนแต่ห้อยเขียนกระโดดไปบ่ฮอดกลางแม่นม้ำโดยซ้ำ เลยลอยเขามาฟั่งหาโมก่อนหลังจากนั้นเท้าห้อยไพ่ก็ขอโดดลองเบิงปรากฏว่าโดดไปไกลกว่าเท้าห้อยเกวียนหน่อยหนึ่งพอมาฮอดทีของท้าเจ็ดหปรากฏว่าเจ็ดห่โดดไปไก,กลกว่ามูจนฮอเครึ่งแม่นม้ำท่าสิรลอยต่อไปก็ได้แต่โดยความเป็นห่วงมูจึงลอยกลับคืนมาเมื่อกลับมาฮอดฟังแล้วเท้าเจ็ดหาก็คิดวิธีขามแม่น้ำได้เจ็ดไหได้จมคาถา ห้ยคันทุนวิเศษขยายง่ายขึ้นแล้วให้หมูทั้งสองคนเหตโตคือกับลูกหินแล้วเท้าเจ็ดหก็ยิงมูขามฟังไปจากนั้นก็จงคาถาหายคันทุนน้อยลงคือเก่าแล้วเท้าเจ็ดหก็แล่นกระโดดขามฟังไปคือเก่าจน้อยขามไปได้ทั้งสามได้นั่งพักเอาแหงก่อนที่จะออกเดินทางต่อไปทั้งสามได้เดินทางไปในป่าเป็นเวลาโดนสมควร จนขามป่าดงดิบนั้นออกมาได้ทั้งสามได้เดินทางต่อไปตามสายน้าที่ไหลามาจากป่าดงดิบจนทั้งสามหูสึกอยากกินข่าวเพราะทั้งสองข้างทางบ่มีมากไม้ให้กินคือในป่าทั้งสามได้หาวิธีที่จะหาปลามาเห็นอาหารกินเท้าห้อยไพ่ได้ตัดเอาไม้มาจานวนหลายแล้วเหลาให้แหลมคมจากนั้นเท้าเจ็ดหก็จมคาถาเสกให้ขั้นทุนขยายง่ายขึ้น แล้วเอาไม้ที่เท้าห้อยไผ่ตัดมาแทนลูกหินแล้วก็ยิงขึ้นท้องฟ้าป้อยให้มันตกลงมาปักอยู่กลางแม่น้ำเลี้ยงต่อกันคือกับคูขันน้ำแล้วมีหูหน้อย,หอยให้ปลากําน้ำรอดได้ส่วนปลาตัวใหญ่ก็ผ่านไปบ่ได้จากนั้นเท้าห้อยเขียกพอจมกระถาให้มีอีโตใหญ่ขึ้นแล้วขันน้ำอีกส่วนไวเหตให้น้ำแหงทันทีทั้งสามได้ลงจับปลามาได้จำนวนหลาย หลังจากนั้นก็พากันเห็ดกินจนอิ่มนํำสำรานแล้วก็พากันนอนพักเอาแหงเห็ดแบบนั้นอยู่หลายมือจนชาบ้านอยู่ปลายน้ำแถวนั้นเริ่มพบกับปัญหาพวกชาบ้านหาปา่ามาได้เลยแล้วก็เห็นความผิดปกติของสายน้ำเนื่องจากบางมือก็มีน้ำเต็มสายบางมือก็แหง้งจนเห็นดินเห็นทรายชาบ้านจึงพากันย่างหลาะเบื้งตามสายน้ำขึ้นมาแล้วก็เห็นสามพี่น้อง หาปา่าโดยวิธีพิสดารอยู่ชาวบ้านห้ซึกตกใจหลายที่เห็นสารพี่นองใส่วิธีวิเศษหาปา่าพวกชาวบ้านจึงพากันเข้าไปขอแบ่งป่าจากสามพี่นองทั้งสามพี่น้องตกลงว่าจะให้ถ้าชาวบ้านเอาเข้าวสารเอาหมกเพชรเอาเกลือมาแลกสามพี่นองจึงได้พากันสั่งตูบอยู่แคมน้ำแถวนั้นอาศัยหาปลากินปลาที่กินโมบร์ก็เอาไปแลกข,าาข้าวมากินยิ่งเดินไป ก็ยิ่งมีคนเข้ามาหาสามพี่น้องนี่หลายขึ้นจนเรื่องนี่ดังไปหอดพระราซาพระราซาจึงยังได้ทั้งสามมาเป็นทหารเนื่องจากช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามเมืองก็ใก,กล้จะแพ้สงครามอยู่แล้วพระราซาได้ให้เสนาอัมมาไปเชิญทั้งสามข่าเฝ้าแล้วให้ทั้งสามพี่น้องแสดงฝีมือให้เบิง่งทั้งสามพี่น้องก็แสดงให้เบิ่งหน่อยหนึ่งแต่พระราซาถึกใจหลายเลยตั้งให้ทั้งสามเป็นทหารเอก และเป็นหัวหน้าในการออกสู่หกป้องกันบ้านเมืองเท้าเจ็ดหายสร้างให้ทหารปั้นลูกหินเอาไว้จํานวนหลายแล้วให้เท้าห้อยไพ่ขุดเอาดินเหนียวมาจํานวนหลายเพื่อให้ทหารปั้นเป็นปลูกหินเอาไว้ยิงกับคันถูนของเจ็ดหายส่วนเท้าห้อยเขียนก็สร้างให้ทหารไปเกตขี่ซีมาจํานวนหลายโดยใช้ขี่ซีติดกับปลายลูกธนูเพื่อจูดเป็นธนูไฟเมื่อฮอดเวลาออกสูห่หก ท้าเจ็ดหายได้จมคาถาให้คันถุนใหญ่ขึ้นแล้วก็ยิงลูกหินใหญ่ๆพร้อมกับจมคาถาให้หินนั่นไปตกใสศัตรูจนพินาศส่วนทหารยิงธนูก่อนจะยิงข้าวห้อยเกขียนก็จมคาถาเสกให้ไฟติดขีซีแล้วก็ตุกใสค่้ายทหารของศัตรูจนเกิดไฟไหม้จนมดส่วนพวกทหารที่แล่นเข้ามาใกลาเมืองท้าวห้อยไผ่ก็ใ้มีดอิโตวิเศษไปปักไวเป็นกำแพงเอาไว พอศัตรูเข้ามาใกล้ๆก็จะโจมคาถาไฮมีดอิโตขยายใหญ่ขึ้นหลายห้อยหลายพันเท่าแล้วก็สุใไฮมีดอิโต้ยัลีลมไปทับพวกทหารตายจนหมดในที่สุดก็พากันสนะสงครามแล้วก็ได้ถึกแต่งตั้งให้ขึ้นไปเป็นเสนาอัมมาท์ใหญ่ในวังมีบอลยูใหญ่โตพร้อมกับคนหับใส่จำนวนหลายเมื่อทั้งสามสุขสบายแล้วทั้งสามก็ยังบ่ลืมคุณพ่อแม่ จึงได้พากันไปหับเอาพ่อกับแม่เข้ามาอยู่ในวังนำเถิงแม่นว่าทั้งสามจะมีตำแหน่งใหญ่โตแต่ทั้งสามก็ยังใช้พลระกำลังอำนาจที่ตนมีออกมาส่วยซาบานอยู่ทุกมือซาบ้านจึงหักและซื่นสมเด็กน้อยสามคนนี้เป็นอย่างยิ่งและเห็ดให้ทั้งสามมีความสุขแบบนี้ตลอดไปนี่คือการเดินทางอันแสนอัศจรรย์ของเท่าเจ็ดหายหรือสามพี่น้องเหนือมนุษย์ ซึ่งนี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่ชาวลาวได้เล่าสืบกันมาแต่โดนนานแล้วและเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้หับความนิยมสูงสุดของชาวลาวนี่คือเรื่องข้าวเจ็ดหายส่วนคลิปต่อไปอยากฟังเรื่องใดน,นั้นก็คอมเมนต์มาได้